ใส่ลงไปเลยจ้ะ อุ้ยเหลืองงามแท้
หอมเนาะ
กินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง
ออกไป 2-3 พู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับผมมื้อนี้
จ้า
มื้อนี้มีเมนูด้วยครับผม แกงเห็ดเนาะสาวจิมนี่ครับผม เห็ดเฮาไปหามาได้ครับ
แกงเห็ดเผิ้งข้าวดงค่ะ
ผมเห็ดเผิ้งข้าวดงครับ สงสัยเห็ดตัวนี้เนาะสาวจิมนั่นแม่น
จ้า แล้วก็เห็ดเผิ้งเทียนค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ลักษณะเขาคือเห็ดเผิ้งไอ้ขาลายเนาะ ลักษณะคือกันเลยครับผม
จ้า
แต่ว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยได้เก็บนี่ สิกินครั้งแรกนะครับผม ว่ารสชาติเพิ่นสิ
สิลองกินเบิ่งเนาะค่ะ ก็สิแกงรวมใส่กับเห็ดเผิ้งข้าวดงจ้ะ
แม่น
เห็ดเผิ้งข้าวดงเฮางามเลยค่ะ
ดอกนี้บวบๆ เนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปเก็บอยู่มื้อเดียวเด้อครับผม บ่ค่อยมีเวลาว่างได้ไปเนาะสาวจิมเนาะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดสวนนำแหมครับผม พี่น้องก็ว่าให้อัปเดตสวนให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อนเนาะ จ้า เครื่องเราก็เตรียมไปแล้ว มีหยังแหน่นี่สาวจิม
ก็มีนี่แหละค่ะ แกงบ่ยากเนาะ ก็ผักบ้านๆ เฮาแหละจ้า ก็มีไผ่ตูลาวเนาะ แล้วก็ผักขะค่ะ หรือว่าใบชะอม แล้วก็
ผักติ้ว
ผักติ้ว พริกค่ะ ลูกโดดเนาะลูกโดดเฮาจ้ะ
เกลือ
กับพริกก็ตำไว้แล้วแหละค่ะ นี่ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ตำไว้
นี่ค่ะ หอมกระเทียม พริกสดจ้ะ
แกงใส่น้ำย่านางเนาะมื้อนี้
จ้า เนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิแกงใส่น้ำย่านางเนาะค่ะ
สูตรเข้มข้น
จ้ะ บ้านใดเพิ่นบ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งเนาะค่ะ ก็สิใส่หม้อเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดข้าวดง
จ้า ข้างหม้อเลยเนาะ อุ้ย ตามด้วยพริกค่ะ เครื่องเคียงเฮาเนาะ หอมกระเทียม พริกสดจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ผักติ้วค่ะ นี่น้ำปลาแดกเด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพิ่มความนัวเนาะพี่น้อง แกงเห็ดเฮาเครื่องเคียงก็บ่หลายเนาะค่ะ ก็เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะ เฮ็ดแบบที่ให้เห็นนะคะพี่น้อง
ใส่ลูกโดดพี่น้อง
อุ้ยเหลืองงามแท้เบิ่ง
หอมเนาะเบิ่งสีเหลืองพี่น้องมึง
เห็ดแม่
สีเหลืองของเห็ดเนาะอุ้ยงามคัก
เห็ดสีงามค่ะค่ะเหลืองหุ้ยเลยค่ะ
ใช้ไอเห็ดนั่นดีขาลายๆดอกครับอยู่หม้องใด
ขาลายอยู่ไสเนาะสีคือกันแท้นี่เด้นี่
สีคือกันบ่นั่นเด้นะโอ้ยเหลืองอร่ามเลยพี่น้องมึงเหลืองอุ้ยหุยเลย
โอ้หอมคักเป็นตาแซ่บคักเนาะ อีกต้มอีกจักหน่อยก่อนค่ะให้เห็ดเขาสุกดีๆก่อนเนาะ
สีเหลืองงามคัก ของแซ่บประจำ
ของแซ่บค่ะ
<laughs> ครัวเรือนทุกครัวเรือนต้องมีบ่
ใส่เลยค่ะ บ่ใส่บ่แซ่บเนาะพี่น้อง
ใส่ปานจะตามพอสมควรนะครับผมบ่ได้ว่าใส่หลายมากมาย
ใส่น้ำปลาก่อน
ปลา บ่ต้องเน้นหลายเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เดี๋ยวมันสิเค็ม
ซีมเบิ่งก่อนเนาะค่ะคันจางเราก็ใส่อีก
แต่เสียบครับพี่น้อง
ประมาณ30นาทีเนาะค่ะแกงเห็ดเพราะว่าต้อง เฮ็ดให้เห็ดเขาสุกเด้อจ้ะบ่แม่นว่าเราแกงเขาเดียวก็เอาออกเอาลงกินเนาะเพราะว่า คันเห็ดบ่สุกนี่ท้องเราสิอืดพี่น้อง เดี๋ยวซีมเบิ่ง
เป็นไงกลมกล่อมบ่
ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย จาง หอม
ไก่สุดท้ายแล้ว
ถ่ายแล้วค่ะ ไปตูลาวเนาะ
อีตูลาวเนาะ อีตูลาวช่วงนี้ก็หลายๆพี่น้องน้ำบานนี่หลายแฮง
ใส่หลายๆเลยค่ะไปตูบ่อึดบ่อยากเลยช่วงนี้ <laughs> น้ำหัวน้ำสวน ผักขาเฮาจ้ะ
หอมสมุนไพรพี่น้อง
เห็ดเหลืองงามค่ะ ปะกินข้าวเฮาบาน
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ
สีงามเนาะเห็ดเมีย
นี่สีเหลืองงามครับ
มาเด้อจ้ะกินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเช้า นี่ขนาดเฮาใส่ตู้เย็นไว้เนาะเอามาก็ใส่ถุงบ่ได้ล้างค่ะใส่ตู้เย็นไว้
นี่ครับ
เพิ่นเห็ดมันก็ยังสดงามคือเก่า
ได้มาก็บ่ได้แกงกินเลยดอกพี่น้องบ่ค่อยว่างเนาะ
จ้า
แต่ก็แบ่งแหละแบ่งออกไป 2-3 พูดละ แบ่งพี่แบ่งน้องกิน ตาเสียบคือสิลื่นลื่นลื่นดีเนาะ สิได้ซิมเห็ดเผิ้งไอ้
โอ้ยแซ่บ
อิหยังก่อ เห็ดเผิ้งเทียนบ่แต่ว่าชื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นหยัง
เห็ดเผิ้งเทียน
ลูกนั้นรุ่นพาเอิ้นเห็ดหยังน้อลืมชื่อ
จังแต่ละท้องถิ่นแต่ละบ้านเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันหรอกค่ะ
อันนี้เอิ้นนำเพิ่นเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าเอิ้นตะของหยังเพิ่นพาเอิ้นเนาะ
บ้านเฮาบ่มี
แม่นบ้านเราบ่มีครับ ชิมชิมชิมมึง แซ่บบ่
ชิมเห็ดเผิงเทียนค่ะเห็ดเผิงข้าวดงเคยกินละค่ะ แล้วจิมสิลองชิมเห็ดเผิงเทียนด้วยจ้ะ ชิมดูสิ หวาน ต้องเป่าก่อน
อันนั้นคือบ่แม่นหมายถึงว่า ไอ้ เขาคือเห็ดเผิ้งขาลายซั่นน่ะบ่เพราะลื่นๆแบบกึดๆๆๆแหม
กรุบกรุบคือกันแต่บ่ขมแซ่บ
ถ้าก้อยคือแซ่บเนาะ
บ่ขมค่ะแต่แซ่บ
เราบ่ได้แยกไว้ก้อยเว้ยคือสิแซ่บ
ยำ กรุบกรุบกรุบดีค่ะ แซ่บ
แยกไว้ก้อย
แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่เห็ดเผิงข้าวดง
เห็ดก็ยังสิออกอยู่เรื่อยๆเนาะแต่สิบ่ค่อยหลายเนาะแต่ต้องย่างใช้เวลาย่างแหน่จักหน่อยครับผมต้องย่างเข้าไปลึกๆจักหน่อย
ข้าวดงแซ่บ หวาน
ตระกูลเห็ดผึ้งนี่แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง ขนาดเห็ดผึ้งขมยังแซ่บเลยเนาะ
เห็ดเผิงเทียนนี่แซ่บค่ะ ขาเขาสิ ไอ้มีความกรุบ เวลาหยำเขาจะกึดกึดกึดจ้ะ
บ่ กรุบลื่นๆคือตับบ่คล้ายๆอารมณ์คือกินตับบ่
แซ่บกว่าตับ
เตี้ย
<laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ หวาน แซ่บ มาพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
เรียบร้อยพี่น้อง แกงเห็ดเฮามื้อนี้ ข้าวเช้าเนาะ
แกง จ้า แกงเห็ดแซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ก็ใส่น้ำใบยะนางเนาะก็แกงง่ายๆแบบอีสานบ้านเฮาเลยค่ะแบบบ่มีหยังหลายก็เฮ็ดแบบง่ายๆจ้าแต่ก็แซ่บค่ะ ก็ คือสิบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ <laughs> คือสิบ่ได้นั่งกินให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะก็
บ่ค่อยถนัดบ่
จ้า เดี๋ยวก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ว่าชื่อสาวจิ๋มครัวอีสานบ้านทุ่งจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะว่าเฮาสิไปทางไหนเนาะ
ครับผม
อาจสิพ้อกันนำสวนอาจสิได้อัปเดต
ครับ
สวนผักให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ